ดกขนาดเพื่อนๆด้านหลังนู้นนะ โอ้โหจะหาขี้โม้เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะเดี๋ยวจะหาว่าขี้โม้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนมาจ้าวันนี้จอยจะพามาเก็บแบล็คเบอร์รี่นะเพื่อนๆนะแดดไม่มีวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจะเหมือนฝนจะตกทั้งวันอ่ะเพื่อนๆนะแต่จอยจะมาเก็บ แบล็คเบอร์รี่มันสุกเยอะละมาจ้ะไปเก็บด้วยกันแบล็คเบอร์รี่ป่า มันอยู่ในเขตที่ว่าจอยเช่าสวนนะเพื่อนๆนะ คนภายนอกไม่สามารถที่จะเข้ามาเก็บได้นอกจากคนเช่าหรือคนเช่าพาเพื่อนมาเก็บได้เหมือนจอยพาพี่สายมาประมาณนี้ นะ เดี๋ยวจอยจะเก็บ โอ้โหเพื่อนๆเอ้ย ดูสิ เยอะมาก ดู อันนี้คือแบล็คเบอร์รี่ป่านะเพื่อนๆนะเก็บได้จ้ะจอยเก็บได้ไม่ต้องซื้อ มีเพื่อนๆหลายท่านถามว่า ต้องซื้อไหมน้องจอยไม่ได้ซื้อจ้ะมันขึ้นมาเองเนาะ ตรงที่จอยเช่าสวนเขาอยู่นี่เราสามารถเก็บได้จ้ะ มันไม่ได้ไปขึ้นพื้นที่คนอื่นเนาะ มันขึ้นขึ้นในพื้นที่ข้างๆสวนนะจ๊ะ จอยก็สามารถเก็บได้ รสชาติก็เปรี้ยวนะเพื่อนๆนะ เราจะบอกไว้ก่อน บางบางท่านเข้ามาใหม่ๆยังไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง รสชาติเปรี้ยวจ้ะ ฝรั่ง เขาก็กินกันจ้ะเขาก็ไปเก็บเหมือนกันนะเขาก็ไปเก็บเหมือนกัน แต่เขาไม่สามารถที่จะมาเก็บตรงนี้ได้ไงเพราะว่าเขาไม่ได้เช่าสวนตรงนี้เพื่อนๆจอยเช่าตรงนี้มันก็ขึ้นมาทุกปีของมันอะ บางปีเขาก็ตัดทิ้งอย่างเงี้ยจ้ะ มันมันลามไงต้นมันลามเขาก็จะตัดทิ้ง นะ ถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นเนาะ ว่าผลไม้ป่าของ อังกฤษมีอะไรมั่ง ก็จะมีประมาณนี้จ้ะ มันเยอะไงเพื่อนๆนะไม่ต้องกลัวว่ามันจะหมด บางคนก็ถามว่าเอาไปปลูกที่ไทย มันจะ จะจะจะติดลูกไหมจอยไม่รู้นะเพื่อนๆนะจอยไม่ได้อยู่ไทยจอยไม่เคยเอาอะไรไปปลูกที่เมืองไทยจอยไม่รู้จ้ะ จอยอยู่ที่นี่จอยก็จะรู้แต่ว่าที่นี่มันปลูกได้มันขึ้นง่าย นะ ที่อื่นจอยไม่รู้ เหมือนเมืองไทยเหมือนกันจอย ไม่เคยเอาอะไรไปปลูกที่เมืองไทยจอยไม่รู้จ้ะ เหมือนพวกพลุมพวกแพร หรือผลไม้อย่างอื่นคัพแอปเปิลอะไรอย่างเงี้ยจอยไม่รู้นะเพื่อนๆ เพื่อนๆอยากรู้ว่ามันปลูกได้ไม่ได้เพื่อนๆก็ต้องศึกษา สอบถามคนที่เขาปลูก ผักในเมืองไทยอะจ้ะ มามามาสอบถามจอยจอยไม่รู้หรอกจ้ะ เพราะจอยไม่ได้อยู่เมืองไทยเนาะ นี่ จอยอยู่ประเทศนี้จอยก็รู้แต่ว่าตรงนี้แหละจ้ะ มันสูงสูงอะมันสุกมันก็เก็บไม่ได้จ้ะเพื่อนๆ มันสูงเกินไป เสียงนกเสียงอะไรมันบิน นกก็กินนะเพื่อนๆนะไม่ใช่มันไม่กินมันก็กิน แบ่งทั้งคนแบ่งทั้งนก ไม่มีนกกินมันก็ไม่เอาไปขี้ในป่ามันก็จะไม่งอกให้เรากินเนี่ย ทีนี้มันกินเสร็จมันก็ ไปขี้ ตามป่าตามอะไรมันก็จะ เกิดให้เราได้เก็บจ้ะ หนามมันนะเยอะมากเพื่อนๆ เราจะบอกไว้ก่อนยิ่งอยู่สูงนะยิ่งมีแต่ลูกโตๆ นี่จ้ะ ไป ย้ายที่เก็บทีนี้ ข้างทางมันก็ขึ้นนะเพื่อนๆนะ อันนี้อันนี้เขาจะลูกเล็กนะไอ้ตรงนี้ข้างล่างหน่อยจะลูกเล็ก ข้างบนจะลูกใหญ่จ้ะ กินกับโยเกิร์ตก็อร่อยใครชอบกินของเปรี้ยวอ่ะจ้ะแนะนำเลย นี่ จอยเก็บรอบที่สี่แล้วนะเพื่อนๆนะ ส่วนนี้ รอบที่สี่ละ ถ้าแดดออกอะเพื่อนมันจะเห็นสีมันสวยงามจ้ะอันนี้แดดไม่ออกแต่ว่า ก็ก็เห็นเนาะก็เห็นมันสวยอยู่เนี่ย อุ้ยหนามเพื่อนๆเอ้ยแทงมือจอยเลย ทั้งหนามทั้งตำแย เก็บไอ้เนี่ยนะ แขนนี่ลายยังก็จอยไปสู้รบตบมือกับไอ้อะไรนะ ไอ้ แมวอะเพื่อนๆเหมือนกับเราโดนแมว แมวขวัญอะเหมือนเราเล่นกับแมวอะ ก็จะประมาณเนี้ย ที่แรกอะว่าถ้ามีโอกาสเดี๋ยว จอยกลับมากลับกลับมาจากธุระเดี๋ยวจอยจะพาพี่ทรายมาเก็บ เนาะพี่ทรายพี่รัฐอย่างเงี้ย มาเก็บ คือมาเก็บได้ก็คือต้องมีคนที่เช่าสวนในนี้จ้ะพามาได้จะเดินถือตะกร้ามาไม่ได้จ้ะแล้วจะมา พร้อมกันหกเจ็ดคนก็ไม่ได้จ้ะนะ จอยกลัวแบบเพื่อนในข้างสวนเขารำคาญเขาไม่ค่อยชอบคนเยอะส่วนใหญ่เขาปลูกผักปลูกอะไรที่นี่เขาชอบความเงียบสงบเพื่อนๆ คนแก่เขาชอบความเงียบสงบเขาไม่ชอบความอึกทึก เสียงดังอะไรเงี้ยเขาไม่ชอบจ้ะนะ นั่นเกาะมืออีกเขาชอบความเงียบสงบไม่ชอบอึกทึก คึกโครม เขาพามาก็ลูกเขาเพื่อนเขาคนสองคนอย่างเงี้ยจ้ะ เหมือนจอยก็พาพี่ทรายมาพี่รัฐมาอย่างเงี้ยถ้าเอามาเยอะกว่านั้นก็ไม่ได้จ้ะมาเสียงดังกรี๊ดกรี๊ดกาดกาดกันก็ ไม่ไหวจ้ะ จอยเกรงใจคนอื่นเขา จอยจอยเกรงใจ คนที่เขาเช่าในนี้อะจ้ะนะ มันเสียงดังกันไม่ได้ บางคนมานี่เสียงยังกับบางคอนเสิร์ตอะ พูดตรงๆนะจะมาโกรธไม่ได้จ้ะเราก็ต้องเข้าใจ เนี่ยเห็นไหมดำเต็มอยู่เนี่ย นะ เนี่ย พี่สายนี่ทำมานะ เก็บใหญ่เลย แกชอบเก็บไงพวกจอยชอบเก็บถามว่าชอบกินไหมก็ กินได้แต่ไม่ชอบไง เก็บไปให้ย่าให้ญาติพี่น้องญาติแฟนเพื่อนบ้านเงี้ยเพื่อนฝูงอะไรเงี้ย นะ แต่ถามว่ามาชอบแบบกินจริงๆจังๆไหม เปรี้ยวไงก็ไม่ค่อยชอบ แต่กินได้ ก็ไม่ได้ว่ารังเกียจมันนะก็กินได้ เพื่อนๆเอ้ย อ้าว มันไอ้นี่ มันเกาะมือเขาเบามือจอยเพื่อนๆ นี่ นี่จ้ะ นู่น เอาแทงมืออีก เนี่ย ตรงนู้นนะมันเก็บไม่ได้นะน่ะมันไกล จอยเอื้อมไม่ถึงหรอก เก็บได้แต่ตรงเนี้ย หนามเอาไม้ก็ สอยก็สอยไม่ได้หรอกเพื่อนๆช้ำพอดี มันจะช้ำ ช้ำกันพอดี มีความสุขคักเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> เมนูที่กินลำบากมาก เมนูที่แบบ ต้องโดนควันถึงจะได้กิน นี่ นะเพื่อนๆ จอยก็ไม่รู้จะสาธยายอะไรเด้อ ก็พูดได้แค่นี้แหละ เยอะมากเยอะมากเงี้ยคำเดิม ใครรำคาญก็ขอโทษขออภัย นี่นะ ไม่ไม่เยอะมากเยอะมากอะ อุ้ยดูซ่าดูซ่าประมาณเนี้ยเนาะนี่ มาจ้ะ ป๊าดพี่น้อง ดูด้านล่าง ดู ดูด้านหลัง ดกขนาด ดกขนาดเพื่อนๆด้านหลังนู้นนะ โอ้โห จะหาว่าขี้โม้ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะ เดี๋ยวจะหาว่าขี้โม้ โอ้ย ดูซะ เดี๋ยวจะหาว่าขี้โม้นะป่าเนี้ย มันมันนอนราบเลยจ้ะนะ มันมันคุมรั้วเลยนะ ด้านหลังก็เป็นป่านะเพื่อนๆนะ ดู มันจะลูกโตเท่าที่เขาปลูกเลยจ้ะนะ ตามฟาร์มเขาก็จะปลูกขายก็มีนะ จะบอกจะบอกไว้ก่อน มันจะมีฟาร์มที่เขาปลูกขายก็มีจ้ะ ไอ้ตรงที่ว่าจอยมาเก็บนี่มันไม่ได้ปลูกนะ มันขึ้นเองเห็นไหมมันขึ้นตามรั้ว เนี่ย นอนอาบลาบเนี่ยเดี๋ยวก็จะสุกเนี่ยแดงๆนี่เริ่มจะสุกหมดทั้งนั้นแหละจ้ะเนี่ย เนี่ย เนี่ย สุก อันนี้ก็ออกใหม่ก็ก็มีจ้ะเนี่ยนะ มันคล้ายๆพวงองุ่นเนาะเพื่อนๆเนาะ อันนี้อันนี้ลูกอ่อนเขานะ เขาก็จะมีขนนะเพื่อนๆกินเนี่ยล้างก่อนมันขนแล้วมันก็จะมีเม็ดใหญ่กว่าไอ้เมล็ดของราสเบอร์รี่ นะมันจะมันจะมีเมล็ดใหญ่กว่าราสเบอร์รี่ ไปอุ้ยแดดเริ่มออกแล้ว อ่ะ ให้ดูอันนี้ก็สวนที่เขาเช่านะถ้ากั้นกั้นอย่างเงี้ย อันนี้ไม่มีใครเช่านะตรงที่จอยยืนอยู่เนี่ยไม่มีใครเช่านะ ก็จะมีแต่คนเช่านู้นของจอยที่มันมีบ้านอุโมงค์เขียวๆสองอันน่ะนะ นั่นแหละจ้ะมา เริ่มลงมือเก็บกันเลยจ้ะแดดเริ่มออกแล้ว มันผุบผุบผุบเข้าผุบ มันเขาเรียกนะผุบเข้าผุบออกทั้งวัน นี่ โอ้ยเนาะ พี่สายเอ้ย เดี๋ยว มีโอกาสมามาเก็บ พี่พี่สายพี่รัตอะนะ นี่จ้ะ มาตัวนี้เงียบละ <laughs> จอยเงียบ เนี่ยถ้าเอาไปกินเอาไปไอ้นี่นะเพื่อนๆทำเหมือนกับเรายำ ยำมะม่วงอะยำมะม่วงยำกูดเบอรี่ นะอร่อยจ้ะใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วน้ำปลาร้าน้ำตาลอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ต้องซอยหอมใส่นะ คลุกๆให้เขามีแบบรสแบบ รสชาติแบบ อมเอหวานหวานเค็มๆอ่ะนี่ เห็นไหม ใกล้จะเต็มละ โอ้ย คักคักคัก ถ้าบ้านเรามีคงจะดีเนาะเพื่อนๆเนาะ มันมันเป็นพืชที่ที่ที่ลามนะเพื่อนๆเลื้อยไปทั่วลามไปทั่วจ้ะถ้ากิ่งเขาไปอยู่ตรงไหนติดกับดินน่ะเขาก็จะออกรากเลย มันจะปลูกง่ายมาก ทนหนาวจ้ะ นะมันทนหนาว หน้าหนาวมันตายไม่ติดลูกหนาวมันตายไปแล้วก็หน้าร้อนมันถึงจะกลับมาแบบไอ้นี่ กลับมาแตกยอดแตกกิ่งให้เราเก็บอีกเงี้ย นี่ใส่ไป เสียงนกพิราบจ้ะนะ ในเนี้ยนกพิราบอาศัยอยู่นกเยอะจ้ะ นกอาศัยเยอะ ร่วงหลุดจากมือ ตอนนี้ก็ มาเก็บตาม ตามไอ้รั้ว ทางเข้าแล้วจ้ะนะ ก็ในสวนนี่แหละ ไม่ได้แบบว่าทางเข้าข้างนอกหรอก ข้างก็ในสวนน่ะยังอยู่ในสวนอยู่ โอ้ยเพื่อนๆเอ้ย เยอะ นี่ ส่วนตรงนี้ก็ทางเข้าสวนจอยเลยจ้ะนี่สวนจอย นะนี่ แต่ระวังผึ้งหน่อยนะเพื่อนๆนะผึ้งมันชอบมา มาตอมจ้ะมาตอมได้กลิ่นไง เลยมาตอม เนี่ย มาตอมมาเจาะกินน้ำหวานนะจ๊ะ ต้องระวังผึ้ง เจาะกินน้ำวงน้ำหวานนี่ ใส่ไป เพื่อนๆเก็บมาเอาจอยแค่นี้นะ มันถ้าจะเก็บมันก็จะจะล้นนะจ้ะนะจอยเก็บมาแค่นี้แบล็คเบอร์รี่นะเพื่อนๆนะ ก็ เอาไปแจก เพื่อนๆจอยแล้วก็เอาไปแจกย่าจ้ะที่เก็บไปตัวตัวเองก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่เนาะก็เก็บได้ประมาณนี้วันนี้วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเพื่อนๆเหมือนฝนจะตกนะโอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะ